เอาให้คนนี้ให้คนนี้ดีกว่าเขาเด้อบัดนี้ เจ้ามาอยู่เฮือนอยู่ซาน ได้ คู่ได้ครองแล้วก็ให้ฮักให้แพงกันผู้เดียวมีเดียวเด้อน้องเด้อบัดนี้เนาะให้ อยู่ดีมีแฮงเนาะให้ร่ำให้รวย ให้ฮักกันแพงกันเด้อบัดนี้เด้อ
บ่กันด้วยผักกระแยงจังเนาะ
อันนับอัน เริ่มต้นนั้นมาหาผักขะแยงใส่แกงหน่อไม้โอ้
เป็นเหตุ ว่าเนาะ
เก็บผักขะแยงเห็นเมียนเลยบาดนี้ <laughs> โอ้ย
ขอบคุณเด้อเนาะผู้ใหญ่ใจบุญใจดีเบิดทุกท่านบ่ว่าสิเป็นแม่ใจดีหรือว่าพ่อใจดีเนาะ โดยน้องราตรีก็ขอขอบคุณขอบคุณทางเพิ่นหลายๆเด้อที่ว่าคอยช่วยเหลือน้องราตรีมาตลอดเนาะทางครอบครัวเฮาโดย
เอาพี่น้องเนาะ กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คน พี่น้องไอ้บ่ว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่เตียงทอง Channel คือเก่า มื้อนี้ก็ แต่งตัวรอในจักหน่อยพี่น้องไอ้พอดีสิไป งานแต่งน้องราตรีคือ เฮาได้เกริ่นกันเมื่อวานนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะเมื่อวานนี่ก็มา ซอยน้ำซอยในเพิ่นเลยมื้อนี้ก็เลย สิมาร่วมยินดีน้ำน้องเพิ่นเนาะกำลัง แต่งงานหรือว่าเอาลูกเอาผัวแหละพี่น้องเอ้ยก็ จัดพิธีวิวาห์เนาะมื้อนี้ พี่น้องเอ้ยเป็นมื้องานแต่งของเพิ่น เฮาก็มายินดีเนาะ มา เป็น แขกรับเชิญหรือเป็นมาเป็นสักขีพยาน ให้กับน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าเพิ่นก็นับถือเฮาเป็นผู้ใหญ่ผู้หนึ่งที่เคยช่วยเหลือเพิ่น น้องพามีก็บอกว่ามาให้ได้เด้อไอ้เตียงมาให้ได้ว่าซั่น บ่เตียงก็เลย มายินดีนำน้องเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งข้างในพุ่นแหละบ่ฮู้ว่า ไผสิมาแน่เพิ่นก็เชิญเบิดทุกคนนั่นแหละทีมงานก็บ่ฮู้ว่าไผสิมาแน่มื้อนี้ก็ได้เนาะ ไป พี่น้องเอ้ยมันอาจจะเสียงตู้เสียงเพลงเสียงอิหยังก็เฮาก็ถ่ายได้ เป็นบางช่วงบางตอนที่ถ่ายมาให้พี่ให้น้องเบิ่งบรรยากาศ งานแต่งน้องราตรีเป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งนำกันไป โอ้ โอ้เฮือนดองว่าซั่น ตรงไป <laughs> มีป้ายข้างในอีกว่าปกติแหละคนบ่เคยมาก็บ่ฮู้ดีเด้ อยู่ในพุ้น เนาะ <coughs> โอ้ยลุงละก็มามื้อนี้สบายดีแล้วเนาะ นั่นนี่ อันนี้เลี้ยวเข้านี้นี่ ดึกดีน้องพามีเลาะเกาะดี
คือกระดาษได้
แม่น มาเก็บมะม่วงไปขายอะ
ลองหงรุ่น ลองเลยเหรอ
หมูไข่ฉันบ่แซ่บเลย
มือสั่นเนาะ จะนี่ขึ้นเลย จะนี่ปีนคือดีหน่อยบ่
มากัน 3-4 คนมานี่พี่น้องเนาะ ทีมงานกับลงคงเคไปใต้ไปเหนือ แตกพระพาย <coughs> เอินมาเตียงก็อยู่บ้านบ่ได้ ท่านได้ไปก็เลยมาพี่น้องเอ้ย ถ้าได้ลงใต้ลงต่ำก็สิบ่ได้มาคือกันนั่นแหละนั่นก็ได้ อึบอึบอึบ
บ่ได้บิดบุญบ่ได้
<coughs>
ไกลมาแล้วบุญกัน
แม่น
ไปซะ ถึกกำเบิน อือหือ อืมม่วงชักคักเลย เกี่ยวไปได้คุยเนาะทีนี้ มาเอา
บอด
มา ชักสิ ไปว่า
สบายดีน้อง
สบายดี
สบายดีไหมตะหึงนะบ่
โอ้ กลับแล้ว
กลับแล้ว
โดยมันฮ้อนหลาย
ป้าโธ่
โอ้เดี๋ยวรถแท็กซี่จอดใช่เนาะวันนี้มากับครอบครัวบ่
บ่มี โดย บ่มีหม้องจอดรถซ้ำติ
โอ้จะค้นนั่งในรถเนี่ย
ฮะ น้องเมฆ
สี่สาม
3-4 คนนี่แหละน้องเมฆแล้วก็
น้องเมฆ อ๋อโดยโอ้ลูก
น้องเจนนี่
พอดีเป็นตาช่างเนาะ
สบายดี
แน่สบายดีแล้วลูก
สบายดี
สบายดีเด้อเป็นบ่ยังดอกหาบ่ทันฮอดปี
ไปจ้าเนาะ <laughs>
โดย
นี่บ่รถคันนี้บ่
แม่นสิครับรถคันนี้แหละ
มากับไผอัน ก็บ่โอลินะจำเบิ่ง จอดได้อยู่บ่เนาะ สบายดีเด้อน้องเด้อโดยสบายดีกลับแล้วบ่ เอาคือกลับไวแท้
มันฮ้อนแฮง
บ่ เอาเฮ้ย ป้าสมบัติให้เขาจอดหัน
วางออกเลยกง
เก่ากูเปล่าไม่ชนะ โอ้เก่าแท้เจ้า โอ้พี่น้องเนาะบ่มีหม่องจอดรถก็ได้ แคบแฮงไปเดี๋ยวขอยับออกก่อนเด้อ โดยโอเค โอ้ยคือกินอิ่มไว้แท้กลับก่อนเลย <laughs>
ก้นไปแล้ว
ฮะ ลูกทีมลูกเนี่ย เก่าแท้สมบัติ นักเลงแท้เจ้าบ่ ยายลักเข้าไปจอดในเพิ่นก็ได้อยู่เนาะ
เขาแรกนะพ่อเจ้า
โอเคโอเค ไปบ่แสนบ่ตาบ่จิต
สิออกได้ยังเนาะ
หืม
สิออกได้ยัง
อืม เออคือสิฮ้อนอีหลีวีบาบๆอยู่จะเบิ่ง อยู่เฮิง
คือว่าเนาะ
อยู่เฮิงบ่ได้กันแล้วเฮาก็อีหล่าน้อยเฮานะลูกเนาะ เออสึกแหละฮ้อนแน่ฮ้อนแล้วเป็นไข้แล้วเพิ่น ไปลูกไป เออ เด้อแป๊บหนึงหาเงิน ใส่ซองใส่นั่นก่อน
ไป
ฮะ
เป็นคนโบกรถบ่
โอ้ยมาย่างมาหาโอ้ก็มานั่นมาวิ่งใส่ตัวกลับไว้แท้ มันฮ้อนเนาะ รถเตียงไม่ได้ขึ้นเหนือวะ
ว่าบ่ได้ขึ้น
ไป
ไป
อ่อนสะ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 อ่อนไปบอกเจ้าสิไปไทย
พ่อนสิแซวเลย
ไปไกลกันหรือว่าไปไกลไปไกลหรือว่าไปไกลนั่งรถคันไหนละอายขอสอนำนั่งรถคันไหนอายขอสอนำทำเป็นน้องเป็นน้องอย่ามาไม่เปิดนะเอาน้องกูพี่กันในนั่งกูกับเมื่อแม่แย่บ่มันแก้ละน้องแต่เห็นบ่มันยองน้องแต่เห็นท่านบ่เป็นของไผพี่สายที่เมื่อซอย
ไปแล้ว อ่า
พี่สายที่เมื่อซอย
โอ้ย โธ่
ไปวะ
ไอ้กินบ่ได้อ่ะ ของบอลี่เด้อบอลี่เพิ่นบ่ได้มาแต่ฝากมานำ
โดย
เออ
มันก็ พอวะ
<laughs>
น้อง
โอ้สบายดีสบายคือแต่งตัวล่อใช่มั้ยนี่
น้อง น้องน้องมาเถิดคนสวยคนสวยสาว
โธ่
เป็นดอกไม้อยากเด็ดมาดม เป็นดอกไม้อยากเด็ดมาดมพอได้แต่โตละคงฟ้าสุนี ตอนนี้เจ้าแห่งอำลายสายตามาจะเบิ่งลายดี น้องเป็นงามสติ น้องเป็นกุลสติอยู่ใส่คนดีละบ้านเกิดมานอน
นั่งน้ำกันนี่ก็ได้มา
สะอ่อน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 ไม่ขอก่อนเจ้าอยู่ไปไหน ไปไกลหรือว่าไปไกลไปไกลหรือว่าไปไกลนั่งรถไปไหนละไอ้ของสนามนั่งรถไปไหนไอ้ของสอน ตั้งไปน้อง
จะหึงนะบ่
และน้องอย่ามาไปบ่แล้วเอาน้องผู้พี่กันในนางกูกับมึงแย่ว่ามันยาวแล้วน้องลืมได้
ฮะ มานั่งใน
ว่ามันยาวแล้วน้องลืมได้เห็นกันบ่เป็นของไฟพี่ตาที่เพื่อน พี่สาย
แม่ทางกมานี่แหละ
สีน้ำ
นั่ง โอ้ยโทษโทษโทษ ฮ้อน
เอาละ
เจ้าภาพใหญ่สบายดี ป้า
นักห้องบ่ทันลงแดนเซอร์บ่ต้องลง
แม่ โอ้ย
14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไท
ฮ้อนพี่น้องเอ้ยโอ้
น์ ของขวัญจากใจฉันมอบแด่เธอ ฝากใจดวงนี้ที่มันละเมอ
ใช้ป้าบุญคือบ่เห็น
คิดถึงเธอไม่มีวันลืมกุหลาบสีแดงฉันมอบแด่คุณ เพื่อเป็นไออุ่น
นี่แหละพี่น้องเห็นเนาะ
ฝากไปกระซิบ
ลงมาก่อนฮะ
หัวใจเบาเบา เมื่อยามผู้เฒ่ามันคงผ่อนคลาย สายวันที่14 กุมภาพันธ์ให้น้ำจากมือซาที่ถึงดอกไม้ ดอกไม้ก็มาให้สัญญากินกับทางเฮานั่งก็เคยเอาหัวแต่ละผักเพลงอีกละน้ำจำได้หรือละบ่สาวเนอเทียมข้างบ่อยากได้บ่
มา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 
สั่นเนาะ
จะโดยจะโดย
เอาขอบอกขอบใจหลายๆเนาะ ประธาน
บ่จักว่า
แขกที่มาร่วมในงานเนาะ
ครับ
งานหลานแสหลานสาวนี่แหละ
ไปซิโปนดูเด้
แต่ก็ส่งก็ว่าบ่เป็นดอกอันนี้ก็ส่งมาซื่อส่งทางใจให้เว้ามาโลดอยากเว้าหยังก็เว้า
จะโดยกินเขา
บ่คือปานใดส่งไม้ต่อกัน
หากมาบ่เจ้ากะ
อายคน มันลงไปนั่งสิอายคนอยู่บ่เนาะ
คือเคยขึ้นไปเทิงพุ่น
โอ้ย
เจ้าสาวอยู่ในพุ่นบ่ ຜູກແຂນ.
ຂໍຂອບໃຈທາງອາຈານໃຫຍ່ເຂົາກັນເດີເນາະ ທາງອາຈານໄພພະນົມ ຝາກຕ້ອນກ້ອນຮ້ອງກ້ອນລຳ ສຽງປອກສຽງເພງເນາະ ຈັງຫວະລຳເພີນນຳແດ່ເນາະ. ໂອ້ ມີແຕ່ເພງມ່ວນໆ ລຳມ່ວນໆ ຝາກຕ້ອນໃຫ້ກັບພີ່ກັບນ້ອງເຮົາໄດ້ມ່ວນຊື່ນເນາະ. ເພື່ອບໍ່ເປັນການຊັກຊ້າເສຍເວລາ ຊິຝາກຕ້ອນອີກໜຶ່ງຜົນງານກ້ອນຮ້ອງກ້ອນລຳ ຝາກຕ້ອນໄປທາງເຈ້ໃຫຍ່ໃຈດີເຮົາເພິ່ນເດີ ທາງທີມງານແມ່ແປ້ງເນາະ ທາງທີມງານເຈ້ລຸງ ທາງທີມງານເຈ້ກຶມ ທາງທີມງານເຈ້ຈີນາເນາະ. ໂອ້ ມາພ້ອມກັນຄົບໜ້າຄົບຕາມື້ນີ້ເນາະ ທັງເຈ້ໃຫຍ່ ທັງອີ່ແມ່ເຮົາແດ່ <laughs> ເນາະ. ເດີນທາງມາແຕ່ໄກມື້ນີ້ນະ ເດີນທາງມາຈາກພຸ້ນລະ ຈັງຫວັດມຸກດາຫານເນາະ ທາງ
ມາກິນເຂົ້ານຳກັນພີ່ນ້ອງ ກິນເຂົ້າຢູ່ເຮືອນ
ບ້ານພີ່
ງານແຕ່ງນ້ອງລາຕີເນາະ. ດຽວຈະໄປ
ແພງແບ່ງປັນໄປມາຫາສູ່ ໄປເພິ່ນກິນມາ ມາພີ້ກິນເຂົ້າກັນແລ້ວກັນເນາະ.
ເນາະ ກິນເຂົ້ານຳກັນພີ່ນ້ອງ.
ຂໍໄປກິນໃນເຊີນທາງທີມງານ ທາງແມ່ແປ້ງເນາະ ທາງເຈ້ລຸງ ທາງເຈ້ກຶມ ທາງເຈ້ຈີນາ
ແລ້ວກະຍຳ
ພ້ອມດ້ວຍທີມງານເນາະ ກ້າວເຂົ້າສູ່
ມາ ມາ ກິນເຂົ້ານຳກັນ
ດ້ານໜ້າເວທີ ເພື່ອເປັນກຽດ ແລະ ບົງສະມາຄີ ທາງຄູ່ສົມລົດໃໝ່ຂອງເຮົາໃນມື້ນີ້ເນາະ. ຮຽນເຊີນ ຮຽນເຊີນຂ້ານ້ອຍເນາະ ເພື່ອເປັນກຽດ ແລະ ບົງສາມັກຄີໃຫ້ທາງເຈົ້າບ່າວເຈົ້າສາວ ໃຫ້ທາງເຈົ້າພາບໃຫຍ່ໃຈດີນຳແດ່
ຄົນກໍມາຫຼາຍຢູ່
ທາງເນາະ ນ້ອງພາມີເນາະ ແລະ ທາງເຈ້ພາມີນຳແດ່. <laughs> ເອົາວ່າຈັ່ງໃດທາງອາຈານຢາດຟ້າເອີຍເນາະ ຊິໃຫ້ທາງອາຈານຢາດຟ້າຂຶ້ນຫາເຂດເວທີສາກ່ອນເດີ ບັດນີ້ເດີ.
ມາພີ້ກໍໄດ້ ມາລູກມາ.
ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ຮຽນເຊີນ ຮຽນເຊີນ ທາງທີມງານ ທາງເຈ້ລຸງ ທີມງານທາງເຈ້ຈີນາ ທີມງານທາງເຈ້ກຶມ ທີມງານທາງເຈ້ລຸງເນາະ
ກິນ ກິນ ກິນ
ທາງແມ່ແປ້ງນຳແດ່.
ໂອເຄ ມາກິນເຂົ້າກັນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ກິນເຂົ້ານຳກັນ
ເນາະ.
ມາ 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 ມາ
ພ້ອມດ້ວຍບັນດາແຂກບັນດາທ່ານ ດ້ານໜ້າເວທີເຮົາໝົດສູ່ຄົນທຸກຄົນກັນເດີ ເປັນກຽດລຳວົງສາມັກຄີເຮົາ.
ສາວບຸນ ບັນນາ ບ່າວແສນ ບ່າວຈິດ ບ່າວຕ້າ ເດີພີ່ນ້ອງເດີ ແລະກະທ່ານນາຍບ້ານດົງນາຄຳເຮົາສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ແລະກະພໍ່ໆແມ່ໆທຸກທ່ານເນາະ ແລະກະທີ່ມາຮ່ວມງານຄູ່ສົມລົດໃໝ່ຂອງນ້ອງລາຕີ ແລະກະບ່າວຄຳເກັ່ງເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫາກະວ່າງວຽກພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພເນາະ. ເອົາ ບັດນີ້ກະຊິມອບໃຫ້ເປັນຜົນງານລຳນະພີ່ນ້ອງເນາະ ຈັກເພງສອງເພງກ່ອນ ຈັກລຳ ຈັກກອນສອງກອນກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາຄ້ຳຄູນໃຫ້ ຢ່າຟ້າວເມືອປະກັນເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເບິ່ງອາກາດນີ້ແຫຼະນ້ອງເອີຍ.
ມາ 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 ມາ
ເອົາ ຝາກໃຫ້ເປັນເຊົ້າສອງແລງສອງເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ລຸກມາຟ້ອນໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ບ່າວພາມີຮ້ອງເພງພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກິນ ກິນແລ້ວນະ.
ຝາກໃຫ້ທາງທີມງານເຈ້ລຸງເດີ ເຈ້ກຶມ ແລ້ວກະພີ່ຈີນ່າ ເຈ້ແປ້ງເນາະ. ຄືລ นางเอ๋ย สมมุติว่า เคยมีน้องเงิน
ม่วนเนาะ ม่วนม่วน เฮ้ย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 
ตามเกี่ยวเด้อพี่น้องเด้อ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัย
น้องพามีเพิ่นี
โดยสบายด น้องสบายดี โธ่
เปลี่ยนคนใหม่เลย
เอากันเลยว่าขอบคุณขอบใจทั้งทีมงาน
ฮะ
ทั้งเจลุงกันแล้วกันแน่ทั้งเจกึมทั้งเจจีนาทั้งเจ แป้งน้ำแน่
สบายด
เนาะเดินทางมาจากนครโอ้มุกดาหารคนละทั้งมุกดาหาร
ี สบายดีเจ้าบ่าว โธ่ พี่น้องไงเนาะ
เนาะ มาหอดจากเทิงเพิ่นว่ากรุงแพงเพิ่นว่าปากันบ่ได้
หากมากินนี่น้อง
เนาะ
ฮะ
ยังอยู่ไสกันแล้วแต่
สู่คนแล้วจังมง
เนาะ เอาฝากตอนกันต่อไปเป็นนักต่อกันลำเนาะ บาดนี้สีฟานต่อ
กินแล้วกินได้บ่ข้าวน้ำ
สารต่อไปทางทีมงานทางเบาแตงคำกันกันแน่ทางยูทูบเบอร์ อาเจียงทอง ทางยูทูบเบอร์บ่าวเตียงทอง
ฉัน
เนาะ
มีไผ่ผูกแขนจะบ่เราออกมาเอาไผ่ผูกแขนออกมา
เอามาครบบ่ทีมงานเพิ่น
เอาไผ่ผูกแขนมาอันนี้ให้จะ
บ่าวเจียงทอง
ฮะ
บ่าวเตียงทอง
อยู่ใช่
บ่าวเท่ โอ้
โอ้ก็จะพาเอิ้นเถาะเข้าท่านได้กินอยู่
โอเค
บ่มีแฮงพอนได้นี่
เนาะ ขอไปเชิญทางที่มาทางบ่าวเตียงทองกันเนาะ บ่าวเท่บ่าวเท่นี่มันนักห้องเด้อบ่าวเท่เด้อ <laughs> เนาะ
เเข้าไปผูกอยู่ในปะ ฮะ พระขวัญไปผูกอยู่พระขวัญบ่ อยู่ในห้องแล้วเรียบร้อยแล้ว
หอมแก้มนะบ่หอมแก้มแล้ว
<laughs>
อยากเห็นแล้วเนาะ
อัน
เฮียนเส้นเด้อเฮียนเส้นเด้อทางทีมงานยูทูบเบอร์เนาะโอ้ยูทูบเบอร์สายบุญเขาพวกเขา
โอ้ยเนาะ
เนาะมาหอดจอดถึง
เอาคนอื่นออกก่อนก็ได้เอาคนอื่นออกก่อนรอบหน้าซะ
โอ้ ด้วย เอาบ่เทเขาไปกินเส้นกันแล้วกันเด้อเนาะเสียทางอ้ายเพิ่นผูกคอต่อแขนกับทางครูบาสาวใหม่น้ำแม่ครูสมรสใหม่น้ำแม่
ไป เอาเงินก่อน
เนาะ ไอ้ยินเส้นทางบ่เท ฝากตอนเป็นกัน
มาบ่ได้เข้าไปทางใน แม่ตู้อยู่ในพุ่นเนาะ เอาให้คนนี้ให้คนนี้ดีกดเข้าเด้อบัดนี้ จะมาอยู่เฮือนอยู่ซาน ได้ คู่ได้ครองแล้วก็ให้ฮักให้แพงกันผู้เดียวมีเดียวเด้อน้องเด้อบัดนี้เนาะให้ อยู่ดีมีแฮงให้ร่ำให้รวยให้ฮักให้แพงกันเด้อ น้องเก่งแม่ ให้คนนี้ให้คนนี้ดีกดเข้า ให้อยู่ดีมีแฮงเนาะให้ร่ำให้รวย ให้ฮักกันแพงกันเด้อบัดนี้เด้อให้ผัวเดียวเมียเดียว ฮักแพงกันตลอดไป มาเดี๋ยวถ่ายรูป จะถ่ายรูปหน่อยหนึง
ลบกันก่อนนะวิทย์เนาะแล้วจังจีบกันเนาะ
ใจ แม่น แม่น ลมกันเบิ่ง
ข่อยมาวานนี่ข่อยยังทันได้ถามเลยได้อบ่จันเด้
แม่นบ่
เจาะลึกดีเลยเห็นเนาะ
เจาะลึกเติบพี่น้องเอ้ย
น่า ขอยืมนึกว่าบ้องๆในมือน่ะ มาเป่าให้ลูกนี่
นี่ก็เห็นกันแต่ในโทรศัพท์ธรรมดา และมีช่วงหนึ่งเพิ่นไปถ่ายคลิปทางบ้านไสบุญ
ว่า
ก็เลยเห็นเพิ่นน้อยหนึงแต่บ่ฮู้ว่าเป็นไผ และยังมาแล้วก็ แชทกันมาทางข้อความนี่แหละทาง Messenger แหละแชทไปแชทมาก็ลื่นกันแน่
โดย
แต่ ถึงมาบัดนี้มาเก็บผักกะแยงทางเตาถ่านแล้วมาพ้อกันเลยเห็นตัวจริง
เอ้าพี่น้องเอ้ย
อันนี้ถามจุดเริ่มต้นบ่
แม่น
อ๋อจุดเริ่มต้นอ๋อจักเดือนก็นะเฮามาบ่ทันเมื่อกี้นี่ จักเดือนน่ะ ฮะครบปีปลาย ก็ได้อยู่ได้อยู่
หรือว่าศึกษากัน
ฮู้ใจกันเติบแล้ว
พบพ่อกันด้วยพักกันแย่งมาจากนี่เนาะ
อันนับอัน เริ่มต้นนั้นมาหาผักขะแยงใช้แกงหน่อไม้โอ้
มาหาข้อสอบและพอดีแม่
พักกระแยงเป็นเหตุ เนาะ
ตอนแรกก็นั่งอยู่แล้วทางมาเตียง
เออ
ลุกเลยมาดิ
โอ้หมู่อะไรมันก็คักเติบอยู่ได้นี่ว่ะ
ทางบ้าน
เฮามาแล้วมันถามยังบ่ได้เพลงบุบบ่ำบุบบ่ำอยู่ได้กินนี่เด้
แม่นพี่น้อง
ทางบ้านบ่มีผักกะแยงเลยมาหาอยู่พี่
ขออนุญาตโจ๊ะทางนั้นก่อนเนาะ
มาผัดมาจวบพ่อเลยซะ
ข้าสิได้บินมาคือนกเจ้าเพิ่นว่าเนาะ
มาเก็บผักขะแยงเห็นเมียนเลยบาดนี้ <laughs> ถึกใจถึกใจโอ้ เออ
เอา
เมียนผักขะแยงไม่ใช่แกงหน่อไม้
ถามอีกหน่อยนึงเนี่ยเขาลูกเขาลองได้น้องเท่าใดก่อนนี่เนาะ
ค่าดองแม่น ข้าวพร้อม50 ล้านปงแม่น30 ล้าน คำบาทหนึ่ง งัวตัวหนึ่ง
50 ล้านแต่ว่าปงเนาะ
หมดตัวหนึ่งค้ำอันหนึ่ง อันค้ำนะให้อันนั้นบ่งไปเลยบ่
แม่น
อ๋อ 50,000บ่ได้
ล้าน50 ล้าน
ข่อยไล่มึงว่านี่แสนกว่า
ปงนี่30คือปงมือไหวมือคอถอกเลยมือ30
แม่น
ล้านคำบาทหนึ่ง
30ก็ตีใช่50,000เนาะ คำก็50,000 100,000เลยนะ
แสนหนึ่งนี่
งัวอีกตัวหนึ่ง มีอย่างอีกหนึ่งเนาะ
มีแต่มีงัวมีหมูเฮ็ดที่
หมูอีก
หมูน้อยเฮ็ดที่ธรรมดา
หมูที่บ่เตียงทายว่านนี่เด้
หมูน้อยๆฮะ
โอ้
เนียนแล้วนะเฮ็ด
งัวก็ดีใช่ประมาณ10,000 10,000กว่า
เจ็ดปลาย
แสนน้อยๆ
โทนสีฟ้าเนาะเพิ่นเฮ็ดเนาะ โทนแบบสีฟ้า
โอ้ยมันเข้ากลมกลืนกับปลากับดอนนี่เลยนี่
เพิ่นบุกเบิกอันหากบุกเบิกในงานนี้เฉพาะเลยบ่ทางเข้ามานี่
เพราะมันแคบทางมัน
เนาะ
ต้นไม้
ใช้ทั้งญาติพี่น้องมาช่วยเจ้าน่ะ
เพิ่นมาแล้วเพิ่นแล้วพิธีแล้วเพิ่นพาเมือ
เมื่อแล้วอ๋อ
บ้านปักเพื่อ
บ้านปักเพื่อ
เมืองชัยบุรีผู้ใด
อยู่ส้นทางเซบังไฟสุดๆ
แม่น
คนละนั่นกันเลยเนาะ
แล้วน้องมายังใส่จังหูจักกับเรา
มาเก็บปลาเค็ง
เก็บปลาแยงนี่ ມາແຕ່ເມືອງໄຊບູລີ ມາເກັບຜັກກະແຍງ ພໍ່
ເປັນ
ພໍ່ອັນລາຕີຊ້ຳ.
ເອື້ອຍເພິ່ນຊິຢູ່ສະຫວັນ ເພິ່ນຊື້ດິນຢູ່ສະຫວັນນີ້
ຊິມາ
ຜັກກະແຍງເປັນເຫດຄືວ່າຈັນວ່າເດ້
ມາຢ້ຽມມາຢາມ
ຜັກກະແຍງເປັນເຫດ.
ເຫດໄດ້ເກີດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ຍ ໃຫ້ຮັກໃຫ້ແພງກັນເດີຫຼ້າເດີ.
ຜັກກະແຍງທົ່ງໃດວ່າຊິໄປເກັບນັ້ນນີ້.
ເທື່ອພໍ່ອີກບໍ່?
ເທື່ອພໍ່ເດ້ເນາະ.
ເອົາ ບາດນິ່ງແໜ້ນກັນເນາະ ບາດຊິມາຮອດກັນບໍ່ໄດ້ຍາກພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນກໍມາເອງມັນຫັ້ນແຫຼະ. ຜັກຂະແຍງໃສ່ແກງໜໍ່ໄມ້ຊື່ກໍໄດ້ເມຍ ບັດມັນຊິໄດ້. ອັນນີ້ກໍໄປເຊັນເບຍລັງໜຶ່ງກໍໄດ້ເມຍ ນີ້ກໍໄດ້.
ມາສາລະວັນ
ມາແຕ່ສາລະວັນ ມາພໍ່
ໂຄ້ງຈະແລ້ວເດີບັດນີ້. <laughs> ໄດ້ແຂນໄດ້ຊ່ອຍຄ້ຳໄດ້ເນາະ ວັນທົງ.
ພີ່ພໍ່ບ້ານມາຢືນຮຽງກັນ ອັນນີ້ເພິ່ນພີ່
ເອົາເທົ່າໃດມື້ນີ້ນະ? ເອົາຄ່າເຊັນໃບບັນທຶກເດ້ <laughs> ເພິ່ນບັນທຶກໃບນ້ຳຕານ.
ອັນນີ້ລາວກໍຍັງບໍ່ໄດ້ເຫິງເດ້ ຈັກໜ້ອຍກໍມີຂ່າວດີອີກເດ້ນີ້.
ບໍ່
ແມ່ນບໍ່ເນາະ?
ເອົາເດ້ ເບິ່ງນ້ອງນຸ່ງມັນແຊງແລ້ວ ເຖົ້າຂ້າງໂຄກໄດ້ຫັ້ນ. ໂອ້ຍ
ໄປແລ້ວ ນ້ຳຕາຍ້ອຍແຍງໆຢູ່.
ໄປກໍບໍ່ມ່ວນດອກ.
ເພິ່ນວ່າແຫຼະເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ຄຳວ່າຜົວເມຍນີ້ ມຶງກູຈະໄດ້ວ່າ ວ່າຊັ້ນ. ມີແຕ່ຂ້ອຍແລະເຈົ້າ ແນວນັ້ນຈຶ່ງແມ່ນຄອງ ວ່າຊັ້ນເນາະ. ຍາມກິນນີ້ໃຫ້ຜົວລາວກິນກ່ອນ ເພິ່ນວ່າເນາະ. ຍາມນອນນີ້ໃຫ້ເມຍນອນກ່ອນ.
ຜົວໄປໃສບັດນີ້?
ຜົວກໍໄປຫາຢູ່ຫາກິນເນາະ.
ເອີຍເນາະ ເອົາ ໂອເຄແຫຼະ ຊະຈະວ່າເນາະ ລົບກວນເວລາເພິ່ນຫຼາຍເດີ ເດີ ເອົາ ຮັກແພງກັນເດີນ້ອງເດີ ຍິນດີນຳ. ໂດຍ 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 ໂດຍ.
ຂໍໃຫ້ມີຂ່າວດີໄວເດີນ້ອງເດີ.
ໄປຢ້ານປີໜ້າພຸ້ນ ວ່າມັນເຂົ້າພັນສາເດ້ ຈັກໜ້ອຍກໍບໍ່ໄດ້ດອກ. ປີໜ້າພຸ້ນ ກໍບໍ່ໄດ້ຄາພັນສາບໍ່? ກາງພັນສາໄດ້ບໍ່? ໂອເຄ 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 ຮ້ອນ ຮ້ອນ
ເຫື່ອໄຫຼພັກໆຢູ່.
ເອົາ ຮ້ອນໄດ໋ ຮ້ອນ ໂອເຄ
ຕ້ອນຮັບແຂກຄົນ
ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳຊະນ້ອງເອີຍ. ໂດຍ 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 ໂດຍ. ໄດ້ບໍ່? ເອົາລະຊະພີ່ນ້ອງເອີຍ ບ່າວຕຽງກໍມາຮ່ວມງານນຳນ້ອງລາຕີ ນ້ອງພາມີ ເພິ່ນກໍຊິຂໍໂຕຈົບຄລິບ ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳນຳນ້ອງເພິ່ນຈັກເລັກຈັກໜ້ອຍ ກໍຊິຂໍໂຕກັບ ເພາະວ່າມັນຮ້ອນຫຼາຍເນາະ ເພາະວ່າໃຫ້ເພິ່ນເບຣກ ປິດເພງໜ້ອຍໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າຖ່າຍຄລິບມັນບໍ່ໄດ້ຍິນສຽງເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍຂອບບຸນຂອບຄຸນ ຂອບມຸກຂອບໃຈພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມຮັບຊົມຄລິບຈົນຈົບ ແລ້ວກໍບໍ່ຂ້າມໂຄສະນາເນາະ. ມື້ນີ້ກໍມາຍິນດີນຳນ້ອງລາຕີ ແລ້ວກໍນ້ອງເຕັງ ນ້ອງເກັ່ງ ພີ່ນ້ອງ ໄດ້ເຂົ້າສູ່ປະຕູວິວາແລ້ວ ສະຫຼະຄວາມໂສດເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ ບ່າວຕຽງຂໍກ່າວຄຳວ່າ ຢູ່ດີມີແຮງເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ໂອເຄ ເອົາ ໃຫ້ນ້ອງລາຕີໃນນາມທີ່ FC ຮູ້ຈັກກັນມາແຕ່ດົນ ຕັ້ງແຕ່ບ່າວຕຽງເຂົ້າມາເລີ່ມຕົ້ນຕັ້ງແຕ່ແລກໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ມາຫາທາງຄອບຄົວນ້ອງເພິ່ນກະຈົນມາຮອດມື້ນີ້ ຈົນ ໂດຍ ສ້າງຄອບສ້າງຄົວ ກະ ໂອ້ ຖືວ່າ FC ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຮູ້ຈັກກັນດີພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ໂດຍ.
ກະໃຫ້ນ້ອງລາຕີ ຂອບມຸກຂອບໃຈ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ ຖ້າບໍ່ມີເພິ່ນມື້ນັ້ນກໍຄືຊິບໍ່ມີເຮົາໃນມື້ນີ້.
ໂດຍ ແມ່ນ.
ຫັ້ນນະນ້ອງເອີຍ. ໂດຍ. ແຕ່ທ້າຍຄລິບແຫຼະເນາະ ກະ
ໂດຍ
ຕົບມືເວົ້າ
ນ້ອງລາຕີເນາະ ກໍຂໍຂອບຄຸນຂອບຄຸນເດີເນາະ ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈບຸນໃຈດີເບິດທຸກທ່ານ ບໍ່ວ່າຊິເປັນແມ່ໃຈດີ ຫຼືວ່າພໍ່ໃຈດີເນາະ. ໂດຍນ້ອງລາຕີກໍຂໍຂອບຄຸນຂອບຄຸນທາງເພິ່ນຫຼາຍໆເດີ ທີ່ວ່າຄອຍຊ່ວຍເຫຼືອນ້ອງລາຕີມາຕະຫຼອດເນາະ ທາງຄອບຄົວເຮົາ. ໂດຍຖ້າວ່າບໍ່ມີເພິ່ນໃນມື້ນັ້ນ ກໍຄືຊິບໍ່ມີເຮົາໃນມື້ນີ້ຫັ້ນນະ ເພາະວ່າແບບ ຄືວ່າຕອນນີ້ເນາະ ຊີວິດແບບກໍດີຂຶ້ນຫຼາຍຫັ້ນນະ ແບບດີຂຶ້ນຫຼາຍກວ່າເກົ່າ. ໂດຍ ກໍດີໃຈສຸດໆ ແລ້ວກໍດີໃຈແບບທີ່ວ່າທາງອ້າຍເຂົ້າມາຫັ້ນນະ. ໂດຍ ຖ້າບໍ່ມີອ້າຍກໍຄືຊິບໍ່ມີມື້ນັ້ນຄືກັນເນາະ.
ໂດຍ
ໂດຍ ເພາະວ່າທາງອ້າຍເພິ່ນກໍມາຖ່າຍເປັນສະພານບຸນໃຫ້ ໂດຍ ຈົນໄດ້ເຮືອນຢູ່ເນາະ ກະທາງເອື້ອຍບຸນເພິ່ນຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ທີ່ວ່າເພິ່ນຊື້ດິນເປັນສະພານບຸນໃຫ້ຫັ້ນນະ. ໂດຍ ກໍຂໍຂອບຄຸນຂອບຄຸນທາງອ້າຍຫຼາຍໆເດີເນາະ.
ໂດຍ ດີໃຈນຳເດີ ໂດຍ ນ້ອງເດີ ມາຮອດມື້ນີ້ແລ້ວກໍດີໃຈນຳ.
ດີໃຈ.
ໄປ ສຳລັບຄລິບນີ້ ບ່າວຕຽງຂໍຕົວຈົບຄລິບກ່ອນ. ໂດຍ ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳ
ສະບາຍດີ
ນຳນ້ອງເພິ່ນກ່ອນເນາະ. ຢູ່ດີມີແຮງ ໂດຍ ເບິດສູ່ຜູ້ທຸກຄົນ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບາຍບາຍ. ໄປໃຫ້ເພິ່ນເປີດເພງບາດນີ້.